ครับก็สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็จะมาดูสูตร สามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับ ภาพไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปกลางวันแล้วมันมีเสียงรบกวนเยอะนะครับ ก็เลยลองมา ทำคลิปตอนกลางคืนนะครับ แต่ไม่รู้ว่าแสงมันจะพอหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสูตรกันนะครับ สูตรหลักร้อยนะครับ หลักร้อยสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักแสนนะครับ บวกสาม ห้า แปด หลักร้อยสูตรที่สองใช้หลักหน่วยสามตัวครั้งที่สามนะครับ บวกศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะครับ ได้ตัวที่ชนนะครับ ก็จะได้ตัวที่ชนออกมา สูตรหลักสิบนะครับ ใช้หลักร้อย บวกหนึ่ง สี่ หกนะครับ สูตรหลักสิบสูตรที่สองใช้หลักร้อยสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ บวกหนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับ ก็จับตัวที่ชนออกมานะครับ สูตรหลักหน่วยนะครับ ใช้หลักร้อยเหมือนกันครับ หลักร้อย บวกหนึ่ง เจ็ด เก้านะครับ สูตรหลักหน่วยสูตรที่สองใช้หลักสิบล่างนะครับ หลักสิบล่าง บวกหนึ่ง สอง หกนะครับ เรามาดูเรามาบวกกันดูนะครับ สี่นะครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ด สี่บวกห้าเป็นเก้า สี่บวกแปดเป็นสิบสองนะครับ ได้เจ็ด เก้า สอง ต่อมาหกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็น เจ็ดนะครับ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามก็จะได้หก เจ็ด สามชนกันอยู่ที่เจ็ดนะครับ หลักร้อย ต่อมาสูตรหลักสิบครับสองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับ สองบวกสี่เป็นหก สองบวกหกเป็นแปดนะครับ ต่อมาห้าบวกหนึ่งเป็น หกนะครับห้าบวกห้าเป็น สิบ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองนะครับ หลักสิบก็จะชนกันอยู่ที่หกนะครับงวดนี้ ต่อมาสูตรหลักหน่วยครับสองบวกหนึ่งเป็นสาม สองบวกเจ็ดเป็นเก้านะครับสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด นะครับได้สาม เก้า หนึ่ง ต่อมาสามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับ สามบวกสองเป็นห้า สามบวกเก้าอ่าสามบวกหกเป็นเก้านะครับ หลักหน่วยก็จะชนกันอยู่ที่เก้านะครับ จับชุดก็ได้ชุดเดียวนะครับ ชุดเดียวเจ็ด หก เก้า งวดนี้ก็ออกนะครับ สามเจ็ดเจ็ด เจ็ดหนึ่งสอง สองตัวออกสี่หกนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง แปดเก้าศูนย์ สามตัวหน้าครั้งที่สอง สามศูนย์สี่ เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ สี่เจ็ดเจ็ด สามตัวครั้งที่สอง เจ็ดหกเก้านะครับ เข้านะครับชุดเดียว มาดูงวดที่สองนะครับ วันนี้ก็ได้ชุดเดียวเหมือนกันนะครับ งวดนี้ได้สูตรหลักร้อยนะครับ ได้หกแปดหนึ่งนะครับ สำหรับใครถ้าจะลองบวกดูก็หยุดคลิปไว้แล้วก็ลองบวกดูก็ได้นะครับ หลักร้อยสูตรที่หนึ่ง หกแปดหนึ่งนะครับ สูตรที่สอง เจ็ดแปดสี่ งวดนี้ก็ชนหลักร้อยอยู่ที่แปดนะครับ สูตรหลักสิบ แปดหนึ่งสามนะครับ เก้าสามห้า หลักสิบงวดนี้ก็ชนสามนะครับ ชนอยู่ที่เลขสาม ต่อมาสูตรหลักหน่วยนะครับ แปดสี่หก แล้วก็ห้าหกศูนย์นะครับ หลักหน่วยชนอยู่ที่หกนะครับ จับชุดก็จะได้ ชุดเดียวนะครับ แปดสามหก งวดนี้ก็ออก หนึ่งสี่ห้า หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ สองตัวออก สองห้า สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ สามตัวหน้าครั้งที่สอง หกหกสาม เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งหก เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองก็ แปดสามหกนะครับ ก็เข้าตรงๆนะครับ แปดสามหก ดูงวดต่อมานะครับ งวดนี้ก็ หลักร้อยก็ได้นะครับ สี่หกเก้า แล้วก็หกเจ็ดสามนะครับ หลักร้อยก็ชนอยู่ที่หกนะครับงวดนี้ หลักสิบก็สองห้าเจ็ด แล้วก็หกศูนย์สองนะครับ หลักสิบชนอยู่ที่สอง หลักหน่วยครับ สองแปดศูนย์ สามสี่แปดนะครับ ชนอยู่ที่แปด นะครับ จับชุดงวดนี้ก็ได้ชุดเดียวนะครับ หกสองแปด หกสองแปด งวดนี้ก็ออก ศูนย์ ห้า สี่ หก เจ็ด สอง นะครับสองตัวออกสี่ สอง สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง ศูนย์ หก หก นะครับ สามตัวหน้าครั้งที่สอง แปด ศูนย์ เจ็ด แล้วก็เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง สี่ สอง หก เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง หก สอง แปด นะครับ ก็เข้านะครับหก สอง แปด ชุดเดียวก็เข้าตรงๆนะครับ มามาดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรหลักร้อยก็ได้สาม ห้า แปดนะครับ หก เจ็ด สามหลักร้อยงวดนี้ก็ชนอยู่ที่เลขสาม ต่อมาหลักสิบครับเจ็ด ศูนย์ สอง แล้วก็หนึ่ง ห้า เจ็ดนะครับ หลักสิบก็ชนอยู่ที่เจ็ดนะครับงวดนี้ หลักหน่วยก็เจ็ด สาม ห้านะครับ กับห้า หก ศูนย์ หลักหน่วยก็ชนอยู่ที่เลขห้านะครับจับชุดก็จะได้ชุดเดียว สาม เจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้านะครับวันนี้ก็ออก สอง สอง เก้านะครับสอง สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สองตัวออกหนึ่ง สี่นะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง สี่ หก สี่ สามตัวหน้าครั้งที่สอง หนึ่ง สอง แปดนะครับ เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง เก้า ห้า สาม เลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง สาม เจ็ด ห้านะครับชุดเดียวเข้าตรงๆนะครับ งวดต่อมาครับ <coughs> งวดนี้หลักร้อยนะครับหลักร้อยก็ได้ห้า เจ็ด ศูนย์ นะครับสาม สี่ ศูนย์หลักร้อยชนกันอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ ส่วนหลักสิบนะครับสอง ห้า เจ็ด แล้วก็ห้า เก้า หนึ่งหลักสิบก็ชนกันอยู่ที่ห้านะครับ ส่วนหลักหน่วยนะครับสอง แปด ศูนย์แล้วก็สอง สาม เจ็ดนะครับหลักหน่วยก็ชนกันอยู่ที่สอง นะครับ วันนี้ก็ออก งวดที่ผ่านมานะครับออก เก้า เจ็ด แปด สี่ สาม ห้านะครับสองตัวออกเจ็ด แปด นะครับ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ สามตัวหน้าครั้งที่สอง สี่ ห้า ศูนย์นะครับ เลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด เลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับศูนย์ ห้า สอง นะครับชุดเดียวเข้าตรงๆนะครับ มาดูงวดวันที่สิบหกมีนานะครับ อย่างที่บอกนะครับถ้าใครจะลองบวกดูก็ ให้หยุดคลิปไว้นะครับแล้วก็ลองบวกดู งวดที่ผมไม่ได้บวกไม่ได้บวกนะครับ งวดงวดนี้นะครับงวดวันที่สิบหกมีนา หลักแสนนะครับ หลักแสนบวกสาม เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะครับเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับ ต่อมาหลักหลักหน่วยสามตัวครั้งที่สามนะครับ เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ หลักร้อยชนกันอยู่ที่สี่กับเจ็ดนะครับ ต่อมาสูตรหลักสิบครับใช้หลักร้อย สี่นะครับบวกหนึ่งเป็นห้า สี่บวกสี่เป็นแปด สี่บวกหกได้สิบนะครับ ต่อมาหลักร้อยสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก ห้าบวกห้าได้สิบนะครับ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง ก็จะได้นะครับหลักสิบชนกันอยู่ที่ศูนย์นะครับ ต่อมาสูตรหลักหน่วย ใช้หลักร้อยนะครับหลักร้อยสี่ บวกหนึ่ง เป็นห้า สี่บวกเจ็ดเป็นสิบเอ็ด สี่บวกเก้าเป็นสิบสามนะครับ ต่อมา สูตรที่สองก็ใช้หลักสิบล่างนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับเจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม หลักหน่วยงวดวันที่สิบหกมีนาก็จะชนอยู่ที่สามนะครับ ก็จับชุดก็ได้สองชุดนะครับ ได้สี่ศูนย์สาม แล้วก็เจ็ดศูนย์สามนะครับสูตรสามตัวท้ายครั้งที่สองนะครับเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองเมื่อวันที่สิบหกมีนา นะครับ ก็จะได้สองชุดสี่ศูนย์สามแล้วก็เจ็ดศูนย์สามนะครับ ก็ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ แล้วก็สูตรส่วนมากผมจะไม่เอาสูตรที่หลุดลงนะครับถ้าใครชอบสูตรเก่าๆก็ ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับแล้วก็ลองคำนวณดู นะครับ ก็มีสูตรที่เข้านะครับหลุดแล้วก็มาเข้าอีกก็มีนะครับ แต่ว่าผมไม่เอาลง นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับสมาชิกที่กด ติดตามนะครับ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้คนทำนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปหน้าก็จะเป็นสูตร น่าจะเป็นสามตัวนะครับสามตัว สามตัวตรงแล้วก็สองตัวตรงนะครับสองตัวล่างตรงๆสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ